เหมือนที่ชาวลำปางครับพี่น้องชาวลำปางและก็นักท่องเที่ยวนะฮะคลายร้อนด้วยการไปลงแช่น้ำในแม่น้ำวังครับกระตุ้นการท่องเที่ยวและเศรษฐกิจค้าขายคึกคักทิ้งทวนเทศกาลสงกรานต์ปี
ครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ ที่ท่าน้ำวังติดลานกีฬาชุมชนบ้านลำปางกลางฝั่งตะวันตกหมู่สามตำบลปงแสนทองอำเภอเมืองลำปางนะครับนี่ฮะโอ้โหบรรยากาศคึกคักทีเดียวครับประชาชนเข้าไปร่วมกันท่องเที่ยวนะไปแช่น้ำในแม่น้ำวังกันอย่างคึกคักครับทำให้บรรยากาศสนุกสนานมากนะฮะแล้วก็มีนักท่องเที่ยวไปกางร่มตั้งโต๊ะกลางแม่น้ำนะปูเสื่อรับประทานอาหารบนหาดทรายแบบปิกนิกเลยนะครับเพื่อเป็นการคลายร้อนหลังจากที่สภาพอากาศในพื้นที่จังหวัดลำปางร้อนอบอ้าวครับขณะเดียวกันก็เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่เขาบอกว่ามีพ่อค้าแม่ค้านะฮะมาปักหลักขายอาหารเครื่องดื่มให้กับพี่น้องประชาชนที่ไปเที่ยวด้วยนะครับก็ต้องบอกว่านอกจากนั้นเนี่ยมีการกำชับนะโดยเจ้าหน้าที่ด้วยว่าให้ผู้ปกครองช่วยดูแลบุตรหลานด้วยนะครับเพราะว่าคนเยอะนะแล้วก็พอเป็นแม่น้ำแบบนี้นะการดูแลของเจ้าหน้าที่เนี่ยก็จะต้องอาจจะมีจำนวนไม่เพียงพอหรือว่าดูได้ไม่ครอบคลุมเพราะฉะนั้นผู้ปกครองต้องช่วยกันดูด้วยนะว่าน้องๆเด็กๆเนี่ยเล่นน้ำอยู่ตรงไหนนะ
ครับ อืม ครับ อืม ครับ อืม
การเกิดอุบัติเหตุนี้เป็นเรื่องที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นแน่นอนนะครับอย่างนี้เห็นภาพโอ้โหสนุกสนานน่าดูนะ
ครับ